ไปกันต่อที่พัฒนาชุมชนจังหวัดภูเก็ตกันบ้างกับขยายตลาดสินค้าชุมชนจะนานช้อปชิมชิลนะครับวิถีชาวใต้นะ ภายใต้โครงการตลาดพัฒนาสร้างสุขจบทีเดียวครับ โดยจัดขึ้นเมื่อแรกวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ห้างเทสโก้โลตัสท่าล่างนะครับนายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเปิดงานช้อปชิมชิลวิถีชาวใต้ภายใต้โครงการตลาดพัฒนาสร้างสุขกิจกรรมพัฒนาช่องทางตลาดมีนางมุกดาลิ่มนุกูลพัฒนาการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนางสาววรณิตอภิรักษ์จิระวงศ์พาณิชย์จังหวัดภูเก็ตนะครับคลังจังหวัดภูเก็ตท่องเที่ยวและกีฬาภูเก็ตพนักงานอำเภอท่าล่างหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมงานกันครับ
ค่ะงานนี้ก็เป็นลาดเหมือนของสุราธิจัดนั่นแหละนะพี่บ่าวเกลี้ยงก็มีกิจกรรมพัฒนาช่องทางการตลาดเป็นการส่งเสริมพร้อมพัฒนาตลาดผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนในพื้นที่ภาคใต้เช่นว่าจังหวัดภูเก็ตกระบี่พังงาตรังพัทลุงเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจในระยะสั้นและเป็นการกระตุ้นให้เกิดความต้องการจับจ่ายซื้อสินค้าภายในชุมชนเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้เกิดการหมุนเวียนกระจายเม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจฐานรากสนับสนุนช่องทางการตลาดให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปผู้ผลิตสินค้าชุมชนชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีกลุ่มสัมมาชีพชุมชนกลุ่มอาชีพสตรีและก็อื่นๆอีกโดยให้ประชาชนสามารถซื้อสินค้าชุมชนในราคาที่เป็นธรรมลดค่าครองชีพของประชาชนรวมทั้งได้รับการบริการจากภาครัฐเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นต่อไปก็มีภาคีเครือข่ายร้านค้าของดีชุมชนจากจังหวัดต่างๆมารวมว่า30ร้านเลยค่ะ
ครับ นะครับ
ไปเลย